อี พี แปดร้อยสี่สิบเก้า ศาลพิพากษาว่า จำเลยเป็นเสมียนตราจังหวัด มีหน้าที่รับ จ่าย และเก็บรักษาเงิน โดยเจตนาทุจริตเบียดบังยักยอกเงินที่ตนรับไว้ในตำแหน่งหน้าที่ เป็นประโยชน์ส่วนตน ย่อมมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และเมื่อเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว ก็ไม่เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อีก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกศูนย์ห้าทับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อัยการจังหวัดอุตรดิตถ์โจทก์ ว่าที่ร้อยตรีวแหวนจำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยในตำแหน่งข้าราชการเสมียนตราจังหวัดสังกัดกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย มีหน้าที่รับจ่าย เก็บรักษาเงิน ของที่ทำการปกครองจังหวัดและเงินของทางราชการ ซึ่งมิได้อยู่ในหน้าที่ของแผนกใด รวมทั้งเงินของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้เบียดบังยักยอกเงินในหน้าที่ดังกล่าวไปเป็นประโยชน์ส่วนตัวโดยทุจริตรวมห้ารายการ อันเป็นเงิน ฌาปนกิจเงินยืมทดลองราชการเงินแผนกคลังจังหวัด และเงินค่าเช่าอาคารสงเคราะห์ รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยหกสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มาตรา สาม เจ็ดสิบสาม จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นฟังว่า จำเลย ทุจริตยักยอกเงินรายการข้อขอไข่ตามฟ้อง รายการเดียวไปเป็นเงิน ห้าพัน บาท โดยรับเงินยืมทดลองส่งคืนจำนวน หกพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่รองรับไว้เพียง หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบเอ็ด บาท รายการอื่นๆฟังไม่ได้ว่าจำเลยมีเจตนาทุจริตยักยอกไป พิพากษาว่า จำเลยมีความผิดฐาน ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมโดยประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มาตรา เจ็ด ให้จำคุกไว้มีกำหนด ห้า ปี คำขออื่นให้ยก โจทก์และจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ฟังว่า เงินอีกสามรายการที่โจทก์ติดใจอุทธรณ์ขึ้นมา จำเลยมีเจตนาทุจริตยักยอกไปด้วยและวินิจฉัยความผิด ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มาตรา สาม และ สิบเอ็ด ซึ่งโจทก์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษจำเลยตามบทมาตราดังกล่าวอีกด้วยว่า จำเลยเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่รักษาเงินราชการแล้ว เจตนาทุจริตเบียดบังยักยอกเงินในอำนาจหน้าที่ของตน ไปเป็นของตน กรณี ต้องด้วย ความผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และเมื่อกรณีต้องด้วยมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว ก็ไม่เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และกรณีไม่ต้องด้วยความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ดังที่ศาลชั้นต้น ปรับบท พิพากษาแก้ว่าจำเลยมีความผิดฐาน ทุจริตยักยอกเงินสามรายการตามที่โจทก์อุทธรณ์ด้วย ให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มาตรา สาม คงให้วางโทษจำคุกจำเลยไว้ ห้า ปี ตามที่ศาลชั้นต้นกำหนด นอกจากที่แก้ คงให้เป็นไปตาม ศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกาฝ่ายเดียวว่าการกระทำของจำเลยยังเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยห้า สิบเจ็ด ซึ่ง แก้ไขเพิ่มเติมโดยประมวลกฎหมายอาญาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มาตรา เจ็ด และ สิบสาม ตามลำดับด้วย ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยกับศาลอุทธรณ์ซึ่งพิพากษาปรับบทว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นเรื่อง เบียดบังตัวทรัพย์ที่อยู่ในหน้าที่ หรืออีก ในหนึ่ง เอาตัวทรัพย์นั้นไปเป็นประโยชน์ซึ่งตรงกับกรณีของจำเลยในคดีนี้ ส่วนความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเรื่องที่ผู้กระทำผิด มิได้เอาทรัพย์ในอำนาจหน้าที่ไว้เป็นประโยชน์หรือเอาตัวทรัพย์นั้นเสีย หากแต่อาศัยตำแหน่งหน้าที่ที่ตนมีเกี่ยวกับทรัพย์อันใดอันหนึ่ง หาประโยชน์อื่นนอกจาก นอกเหนือจากการเอาทรัพย์นั้นซึ่งกรณีของจำเลยไม่ต้องด้วยความผิดตามบทมาตรานี้ และเมื่อจำเลยมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นบทเฉพาะแล้ว จึงไม่เป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นบททั่วไปอีกด้วย ตามนัยยะคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งแปดสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้า พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ เทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ